สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดทบทวนวิชาสังคมศึกษานะคะ เรื่องรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัว ในคลิปที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะเริ่มกันในหน้าที่ สิบสาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ ในหน้าที่ สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนอ่านเรื่องแล้วตอบคำถาม เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ครอบครัวของฟิวเจอร์มีสมาชิก สี่ คนคือ พ่อแม่ฟิวเจอร์และฟาง พ่อของฟิวเจอร์เป็นครู ส่วนแม่เป็นพนักงานบริษัท บริเวณรอบๆบ้านมีพืชผักสวนครัว ที่ทุกคนในครอบครัวช่วยกันปลูก สำหรับเก็บไว้รับประทานและแบ่งขาย นอกจากนี้ ฟิวเจอร์และฟางยังเลี้ยงไก่สำหรับเก็บไข่ไปขายอีกด้วย เรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ครอบครัวของฟิวเจอร์มีรายได้มาจากที่ใดบ้าง รายได้จากครอบครัวของฟิวเจอร์นะคะ ได้มาจาก เงินเดือน ของ พ่อและแม่ ข้อสอง อาชีพครูที่พ่อฟิวเจอร์ทำมีรายได้แน่นอนหรือไม่อย่างไร เป็นรายได้ที่ แน่นอนค่ะ เพราะ ได้รับ เท่าเท่า กัน ทุกเดือน ข้อสาม ครอบครัวของฟิวเจอร์มีรายได้เสริมหรือไม่อย่างไร มีไหมคะ มีนะคะ คือ รายได้เสริมของครอบครัวนี้ก็คือ การขายผัก อย่างเดียวหรือเปล่า และ ขาย ไข่ไก่ ค่ะ มีอยู่สองอย่างนะคะ ที่เป็นรายได้เสริมนะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนคิดว่ารายได้เสริมมีความสำคัญหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนคิดว่าอย่างไรคะ ถ้าเรามีรายได้เสริมสำคัญไหมคะ ก็มีความสำคัญนะคะ เพราะ เพราะอะไร นักเรียนคิดว่าเพราะอะไรถึงมีความสำคัญ เพราะ เราจะ ได้ มีเงิน สำหรับ ใช้จ่าย ใช้จ่ายอย่างเดียวหรือเปล่า นอกจากเราจะมีเงินไว้ใช้จ่ายแล้วนะคะ เราก็ยังมีเงินออมมากขึ้นอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิปนี้นักเรียนตอบคำถามกันได้ไหมเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ